แม้กระทั่งคนจากอีวาก็เดินท่านี้เหรอ เพื่อ มวลสหประชาชาติ ไปหนึ่งขอกินเค้กก่อนเพราะว่าของหวานนั้นช่วยให้เราไม่เจ็บปวด ถ้าจะขนาดนี้ไม่ฟ้าล้วนไปเลยแล้ว อย่างน้อยมันก็ผม เอส อาร์ มาสองตัว น้องรู้สึกยังไงน้องรู้สึกยังไงบ้างล่ะครับ เจ็บ ต้องลดความเจ็บปวดขอกินเค้กสักคำหนึ่ง งำ เจ็บ เฮ้ยเอาเฮ้ย มีอยู่คนเดียวจ้า
エヴァンゲリオンに号機のパイロット、式波アスカ・ラングレーよ。覚えておきなさい。
ให้ แน่นอนต่อให้เก่งแค่ไหนกูไม่เปิดซ้ำหรอกจ้าตอนแรกมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ป่ะลบไปเอ้ยมันหายไปห้าสิบโลเลยนี่หว่า ชิบละนี่ฉันยังไม่รวมเพชรอีกแสนเก้านะ นี่ยังไม่รวมเพชรอีกสองแสนที่ก็น่าจะไปได้แบบว่า ไม่ต้องกังวลอะไรเพราะฉะนั้นอ่ะลุยเลยดิรออะไรล่ะปิ้ว หนึ่ง เอ่อ ไม่ไม่คิดที่จะ อ่าสวัสดีทุกคนวันนี้กินข้าวกันมาย่างเอ่ย แบบว่าในค่ำคืนนี้มัน <laughs> กูเพิ่งสังเกตกูซื้อน้ำส้มมากินพอดีด้วยแล้วกูกำลังจะเล่นอีเวนต์อีวาเกเลียนเดี๋ยวเวลาแดกแล้ว หนึ่งสองสาม เรียบร้อย
綾波レイ、エヴァンゲリオンゼロ号機のパイロット。
คือกะจะให้มันอยู่สัก ฉันกะเฉลี่ยเวลามาพอสมควรเลยนะเว้ย ทำไมมัน ไม่ถ้านับจริงๆมันแค่หกโลเองไง ทำไมคุณทุนเยอะมันดวงดีจัง คือผมก็ไม่ได้ทุนเยอะหรอกฮะผมแค่ พูดไปแม่งก็ดูหยิ่งทะนงองอาจในศักดิ์ศรีนะแต่ผมแค่มีวินัยในการอดออมแค่นั้นเอง เอาตัวฟ้ามาล้างเกลือ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วอีสำหรับ เดี๋ยวเขาจะ เหม็นขี้หน้าผมที่แบบว่าเฮ้ยไอ ไอไอดวงดีอย่างเงี้ยอ่าได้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 กูจะเปิดกาชามากกว่าสิบเอ็ดโลให้แล้วกันอ่ะ ละลายซับเป็นเพื่อนนะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะละลายซับไปว่ากับพวกคุณแต่ผมไม่ยอมให้พวกคุณเปิดร้อยโลกันหรอกผมจะเปิดบ้างอะให้มัน ให้มันลดละลายกันไปข้างเลยไม่เป็นไร นะ นะผมก็เกลือเห็นป่ะพอจะเปิดตู้ธรรมดายังเกลือได้เลยแค่เมื่อกี้มันดีเกินไปเฉยเนี่ย กี่โลแล้วไม่ไม่มีสักแอะหนึ่งเลยเห็นป่ะ อืม เพราะฉะนั้นฉันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของกับแบบว่า อัตราความน่าจะเป็นล้วนๆกี่โลแล้ววะ <laughs> ผมจะทำให้รู้ไปว่ามันจะ เออ อืม พวกแกไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนี่ไงเนี่ยหมดไปตั้งแปดสิบเห็นเปล่า แม่งเอ้ย กูก็จะแบบเอ้ยไม่เป็นไรเนี่ยเห็นว่าเราก็เกลือกันได้ผมยังเกลือแม่ง
これでさらに強いものを切れそうだ。花に十日の紅梨がさらに鋭くなったな。
มีเท่าไหร่กดหมดรักคนนี้มันรักคนนี้เหรอวะ คืองี้ ถ้ามันออกทองตั้งแต่โลเนี่ยฉันจะ suffer มากๆโอเคป่ะ มันจะแบบ อะไรวะ ค่อยโล่งหน่อยค่อยโล่งหน่อยค่อยโล่งหน่อยเพราะอย่างน้อยๆอ่ะถ้าถ้าเปิดอย่างต่อเนื่องมันจะได้แบบไปสะสมแต้มทองด้านขวานั่นไง เออไป สิบโลแล้วนะ remember แม่งเอ้ย อะไรวะ มันหลุดเลทได้อยู่เว้ยพูดเป็นเล่น เออหลุดเลทอะไรดีละ แต่หลุดเลทเป็นพิวกิมมันก็ยังไงยังไงอยู่
いかなる絶望にも光を失わないご加護が共にあらんことを。
วู้แฉงกะลีล่ะไม่เคยได้มาก่อนแจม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  แต่หลุดเลทเป็นพิวกิมมันก็อาจจะโดนหมันไส้อยู่ดีป่ะ ไอ้ไอ้ไอ้เออต้องอย่างงี้
Hello there.
ฮะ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 
命令してください。
武装点検完了。ただいまより任務を遂行します。
ฮะ กู เงาอีกแล้วนะ
巻波マリイラストリアス参戦します。
และและเอายังไงต่อ แล้วแล้วยังไงต่อ มันควรจะมีอะไร intent หน่อยไหมไม่ใช่แบบ อยู่ๆมันจะหลุดมันก็มันก็มา กินอะไรไปอ่ะ อืม ลูกอมลัช ลูกอมเคี้ยวนุ่มสอดไส้ช็อกโกแลต แต่จริงๆซื้อมาสัปดาห์ที่แล้วนะ ทุกอย่างแม่งผิดแผนไปหมดเลยตั้งแต่แม่งได้กาชาประมาณแบบยี่สิบโล และตัวที่หลุดเหล็กมันไม่ใช่ตัวธรรมดาไงมันหลุดเป็นพิวกริมออกมาหน้าหมันไส้กว่าเดิมอีก เนี่ยแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าดูดิตั๋วลุงมันเหลืออีกหกสิบเจ็ดอันอะ อ่ะกูเปิดเล่นก็ได้มา เปิดให้มันเปิดอ่ะ โอ้ โอ้ ก็ยังจะ
コーチのご指導のおかげでぐんぐん成長できました。ありがとうございます。
อ่าถ้าผมเปิดตั๋ว ตั๋วธรรมดาอีกสิบโลแล้วผมไม่ได้ทองจะถือว่าไม่บักโอเคป่ะแล้วทุกคนจะต้องให้อภัยผม ชัวร์ ล้างบาปให้กูหน่อยเถอะเอ้ย เฮ้ย
コーチ、手を挙げてください。もっと練習できるようになりました。
ขอเกลือก่อนได้ไหม ขอเกลือแบบ เกลือเกลือแบบเกลือจริงๆอ่ะ เกลือแบบไม่มีเทาะ อะไรวะ แกล้งกูอะฮะ ถ้ารอบหน้ามีอีก ส่งคนจาก Nikke ทีเอชมาตรวจสอบ ไอ ดี กูได้เลยมันไม่ปกติแล้ว มันไม่ปกติแล้วเอาจริง มันเกินไปมันเกินไปกูเองกูยังไม่เชื่อไอดีเลยเออ ต้องงี้สบายใจแล้ว กินแล้วตัวทองชั่วขณะเอ้ยจริงนะ พอกินหมดเสร็จปุ๊บพอไปเปิดทีปุ๊บแม่งกลับสู่ฐานะปกติเลยแต่พอตอนอมอยู่แม่งคือแบบ ใช่เหรอว่าเป็นเพราะว่าลูกอมช็อกโกแลตอยู่ในปากอะกูไม่เชื่อหรอก ช็อกโกแลตมันไม่เกี่ยวกับดวงเว้ย เฮ้ย กูถามจริง ระบบกาชามันทำงานอย่างนี้เหรอ จริงปะ กดอีกทีนึงถ้าทองนี่ไม่ใช่แล้วนะ เออไม่จริงคิดไปเองโดคิดไปเอง แต่เมื่อกี้ไส้ช็อกโกแลตมันหมดแล้วไง มันเกี่ยวกับไส้ช็อกโกแลตปะวะ เออ ตอนนี้ลงไลฟ์เป็นเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอให้ทุกคนที่ยังไม่เปิดหา ที่ยังไม่เปิดหามารีนะครับก็ได้มารีอย่างรวดเร็วกันเนาะไม่ขอให้ไม่เจ็บตัวมากแล้วกันนะ อืมอืมอืม เปิดสลับก่อนไปอ่ะ หล่ออะไรล่ะ
ご主人様、私と同じチームです。
เอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผม